League of Heroes รอบที่หนึ่ง สนามโตเกียว สนามหญ้า สองพันสี่ร้อย เมตร
いよいよ始まります。だいいちレース、いい結果をつかみ、チームとして勢いに乗りたいところ。
ยอดความนิยมอันดับหนึ่งคือ
さんばん人気はこの子です。
โอ้
ここまで無敗、三冠ウマ娘にばんオグリキャップ。
ยอดความนิยมอันดับสามเป็นโอโกริแกปนะครับ แล้วก็ยอดความนิยมอันดับสองเป็นตัวของ
この評価は少し不満か。にばん人気はこの子。
โอโกริแกปเขานะครับแล้วก็ยอดความนิยมอันดับหนึ่งแบมบูเมมโมรี่เรานะครับ
ここまで無敗、グランプリウマ娘じゅうばんオグリキャップ。スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負ってに大スプリント覇者バンブーメモリーいちばん人気です。
มาจากไหนก็ไม่รู้ แหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ ชนะแน่นอน
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
ゲートイン完了。出走の準備が整いました。
<coughs> สัญญาณมาแล้ว เราชนะแน่นอน เปิดมาอาร์ชิงแฟตออกตัวช้านะครับตอนนี้แต่แต่ละคน
今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
นอกจากอาร์ชิงแฟตก็ถือว่าออกตัวดีอยู่
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
サイレンス鈴鹿とごばん、このふたりが競り合っているぞ。
เปิดประเดิมมาครับเป็นตัวของไซเดนซูสกานะครับที่นำมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับตามด้วยตัวของตัวประกอบวี
期待通りの結果を出せるか。いちばん人気バンブーメモリー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。いちコーナーからにコーナーへ向かう。
หนึ่งและตัวประกอบวี สอง นะครับ ไซเดนซูสกานะครับฉีกไปแล้วครับตอนนี้วิ่งฉีกไปไกลมากครับ
さあハナに立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。
ตามด้วยเข้าสู่ช่วงโค้งที่หนึ่งนะครับตอนนี้หมายเลขห้าและหมายเลขแปดกำลังเบียดเบียดกันอยู่ครับตามด้วยตัวของพีเอ็มโอเปร่าโอ
先頭から大きく離されて、にばん手はごばん、はちばん、さんばん手よん馬身離れてテイエムオペラオー、そしてその後方にはにばんオグリキャップ、いち馬身差さんばん、そしてその外を回ってじゅうばんオグリキャップ、
โอโกริแกปเราและโอโกริแกปเขานะครับตอนนี้ หมายเลขห้าก็อยู่หมายเลขสามก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้แล้วก็ตามด้วยตัวของ
そしてその後ろから行くのはななばん、そして内目をつきましてはバンブーメモリー、さらにはよんばん、後方にばん手にエイシンフラッシュ、きゅうばん最後方からという体勢であります。
หมายเลขเจ็ดและแบมบูเมอรี่นะครับตามด้วยตัวของ ใครไม่รู้ครับ แล้วก็ อาชิงแฟตตามมาลังท้ายนะครับตอนนี้
バンブーメモリー、果たしてどうでしょうか。
สองกลุ่ม
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。
ไปแล้วครับอาชิงแฟตเร่งความเร็วไปครับตอนนี้ศูนย์หน้ายังก็ยังคงเป็นตัวของไซเลสกะนะครับ
まだ本気ではないですよ。
แล้วก็กลุ่มกลางครับทีมโอเปร่าวิ่งขึ้นมาแล้วครับตัวของวอ
向正面に入って先頭から進学でおよそじゅうはち馬身前から大きく開きました。
ก้าหรือเปล่าไม่ใช่ไม่มีนี่หว่าวอก้าลืม
縦長の展開だ。
後方のウマ娘が差し返せるのか気になる開きです。
มองไม่ค่อยชัด ไปแล้วครับทีมโอเปร่าโอตอนนี้กำลังเบียดขึ้นมาจาก
先頭集団を見ていきましょう。
เป็นอันดับเป็นอันดับที่สองครับตอนนี้
先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、続いてテイエムオペラオー、あとははちばん、その後ろからごばん、その後からじゅうばんオグリキャップ、
อันดับที่หนึ่งเป็นตัวของ ไซเลนสกาตามด้วยตัวของเทีมโอเปร่าโอนะครับโอโกริแกปนะครับอยู่อันดับที่
少し後ろからにばんオグリキャップ、
เท่าไหร่ไม่รู้
いち馬身離れてさんばん、残り数メートルを通過、いち馬身離れてななばん、に馬身差エイシンフラッシュ、後ろよんばん、外を通りましてきゅうばんバンブーメモリー、
ที่ห้าแล้วก็อันดับที่หกเป็นอุกริแกปอุกริแกปเรานะครับ หมายเลขสองกับหมายเลขแปดก็หมายเลขสามกับหมายเลขเจ็ดก็ตามมาติดๆตามด้วยตัวของอาชิงแฟตนะครับตามด้วยตัวของหมายเลขสิบสอง
なんと最後方からレースを進めていく。
แล้วก็หมายเลขเก้าลังท้ายด้วยแบมบูเมมโมรี่ครับตอนนี้
大きなを越えよんコーナーへじりじり詰めるテイエムオペラオー、まだいち馬身以上の差があるぞ。
ไปแล้วครับทีมโอเปร่าโอวิ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้อุกริแกปเลยอ่าอุกริแกปเราและอุกริแกปเขาก็ตามมาติดๆตอนนี้
ここから捉えることができるのか。先頭は見合ったまま、これは直線勝負になるか。
แบมบูเมมโมรี่วิ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้อันดับที่หกไปแล้วครับ
バンブーメモリー、外で足を止めています。最終コーナーを曲がって
จะไหวหรือไม่ตอนนี้เป็นอันดับที่ห้าอาชีพไปก็ตามมาติดๆครับตอนนี้
最初に立ち上がったのはテイエムオペラオー、よんひゃくを切りました。抜け出したのはテイエムオペラオー
เทมโอเปร่าโอครับก็วิ่งอยู่อันดับที่หนึ่งครับตอนนี้ใครถ้าหลังจะตามทันหรือไม่อาชิงแฟตวิ่งมาแล้วครับตอนนี้จะจะไหวไหมจะจะไหวหรือไม่จะไหวหรือไม่ตอนนี้เร่งความเร็วไปอีกแล้วครับอุกริแกปเขานะครับไม่ใช่อุกริแกปอุกริแกปเรา
だが後続も追いすがる。テイエムオペラオー、先頭はテイエムオペラオー、これは強い。にひゃくを通過。テイエムオペラオー、リードはさん馬身、にばん手争いはじゅうばんオグリキャップ、エイシンフラッシュ、テイエムオペラオー、今いっ着でゴールイン。いっ着はテイエムオペラオー、初戦から最高の結果を出してみせました。
ตามไม่ทันนะครับ หรือเปล่าครับหรือเปล่าครับ เทมโอเปร่าโอเข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งครับตามไปด้วยตัวของอาชิงเฟรดนะครับแล้วก็ หมายเลขสามก็น่าจะเป็น แก๊ปเปล่า
に着にはエイシンフラッシュ、さん着に入ったのはじゅうばんオグリキャップ。
โอโกริแกปนะครับได้ อันดับที่สามโอเกรปโอโกริแกปเขาเออ